สวัสดีทุกท่านครับ เช้าวันนี้เรามาคุยกันถึงเรื่อง เกี่ยวกับการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาชวนทุกท่าน คุยกันถึงเรื่องที่ได้รับความสนใจแล้วก็ มีข้อคำถาม หลายคำถามทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง <laughs> ข้างหน้าคือแบบเผชิญหน้าข้างหลังคือแบบโทรมาถามนะครับ ทั้งทาง Facebook แล้วก็ ทางโทรศัพท์ด้วย ในส่วนที่นำเสนอเนื้อหาไปบ้างแล้วนะครับ ก็คือเรื่องของการทำยังไงห้องเรียนของเราเนี่ย ถึงจะเป็นห้องเรียนที่น่าเรียนน่ารู้เป็นห้องเรียนออนไลน์ที่ทุกคน สนใจนะครับ วันนี้ก็จะ นำ เรื่องราวดีๆมาแลกเปลี่ยนรู้กับทุกท่านนะครับเผื่อว่าจะได้ช่วยให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายช่วงภาวะวิกฤตโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้นะครับ สี่อย่างต้องมีสำหรับห้องเรียนออนไลน์ครับ หลายๆท่านก็คงจะปวดหัวอยู่ว่าเราจะดีไซน์ออกแบบห้องเรียนออนไลน์ของเราอย่างไร ให้สามารถ ใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนการสอนในช่วงภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็อยากจะให้ดูโมเดลนี้นะครับ โมเดลนี้ดูกันง่ายๆ คือว่าในห้องเรียนออนไลน์เนี่ย มีองค์ประกอบสำคัญอยู่แค่สี่ส่วนด้วยกัน อันที่หนึ่งก็คือเราต้องมีห้องเรียนออนไลน์ซะก่อนนะครับ เราอาจจะใช้ Google Classroom นะครับที่ มีให้บรรดาคุณครูและ ท่านอาจารย์นะครับ ผู้ที่สนใจทางการศึกษาทั้งหลายได้สามารถเข้าใช้ ใช้งานได้ง่ายๆนะครับมันต้องมีห้องเรียนออนไลน์ขึ้นมา อาจจะใช้ระบบอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่า ในส่วนของ Google Classroom นี่ก็เป็นของฟรีแล้วก็ใช้งานได้ง่ายนะครับ เป็นที่รู้จักโดยทั่วไป ส่วนที่สองก็คือเมื่อมีห้องเรียนแล้ว ก็ต้องมี ส่วนที่เป็นเนื้อหาหรือกิจกรรมนะครับ ในส่วนตรงนี้ ทุกท่านคงต้องใช้หลักการการออกแบบที่สำคัญ เดี๋ยวจะเล่าว่า หลักการในการออกแบบในการพิจารณาเพื่อจะสร้างเนื้อหากิจกรรมที่ดีนั้น เป็นอย่างไร ในส่วนตรงนี้เราสามารถใช้แอปพลิเคชันที่เป็นดิจิทัลเทคโนโลยีเนี่ยช่วยบันทึก เรื่องราวที่เราบรรยายอยู่หน้าจอ คุณครูหรืออาจารย์จะต้องสื่อสารกับหน้าจอ เพื่อที่จะนำผ่านหรือส่งผ่านเนื้อหาไปสู่ผู้เรียนนะครับ อาจจะใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรม Loom ก็ได้ Loom นี่ก็เป็น ซอฟต์แวร์บนอินเทอร์เน็ตที่สามารถบันทึกหน้าจอบันทึกเสียงบันทึกภาพ แล้วก็เก็บไว้บน Cloud Computing หรือเทคโนโลยี Cloud คือ ใช้พื้นที่จัดเก็บข้อมูลร่วมกัน ท่านสามารถเป็นเจ้าของพื้นที่ได้ แล้วก็สามารถที่จะแชร์ให้กับผู้เรียน สามารถ แก้ไขดัดแปลงหรือปรับปรุงสไลด์หรือ วิดีโอที่ทำการบันทึกไว้ ก่อนเผยแพร่ได้เลย ในส่วนของการวัดผลเก็บข้อมูลเราอาจจะใช้ Google Form เป็นเครื่องมือในการที่จะทำให้ ข้อมูลต่างๆนั้น ถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบระเบียบสามารถนำมาวิเคราะห์ได้นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทักษะหรือเป็นสมรรถนะดิจิทัลสำหรับ ครูเองต้องนำข้อมูลมาวิเคราะห์ Google Form นี่ก็จะสามารถ ช่วยทำให้เราเก็บข้อมูลจากการสอบการสำรวจนะครับทั้งที่เป็นข้อความสั้นๆข้อความยาวๆเป็นตัวเลือก รวมทั้งประมวลผลรายงานผลออกมาแปลผลให้เราเรียบร้อยด้วยนะครับ ส่วนต่อมาครับเราอาจจะ ตรงนี้เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะนำเสนอเนื้อหาได้คือ Google Slide Google Slide ก็เป็นหนึ่งใน ส่วนที่ Google ให้บริการนะครับท่านก็สามารถ เรียกใช้ได้ฟรีและที่สำคัญนำไปเชื่อมโยงกับเรื่องการให้ใบประกาศเป็นการเสริมแรงนะครับเมื่อเรียนจบหน่วยหนึ่งแล้วก็สามารถให้ใบประกาศให้ผู้เรียนรู้สึกว่าประสบความสำเร็จเป็น successful experience นั่นก็คือให้ประสบการณ์แห่งความสำเร็จ เพราะเราเนี่ยนะครับเมื่อเรียนในห้องเรียนออนไลน์ต้องมีการกำกับตนเอง จำเป็นเหลือเกินครับเพราะกำกับตนเองคือต้องควบคุมพาตนเองเรียนไปให้จบการเสริมแรงทางบวกหรือการให้รางวัลจึงเป็นเรื่อง สำคัญสำหรับคุณครูที่จะทำให้เด็กๆหรือนักเรียนเนี่ย มีกำลังใจที่จะเรียนรู้สามารถที่จะเอาชนะอุปสรรคและปัญหาได้ ดังนั้นตรงนี้ก็เชื่อมโยงกับรวมทั้ง Class วัน ทู ทรี ด้วย ก็เป็นเครื่องมือในการที่จะช่วยจัดการห้องเรียนของเรา ทำทำเนื้อหานะครับหรือแม้แต่เรื่องการเสริมแรง การวัดการประเมินเดี๋ยวนี้ก็สามารถทำได้นะครับส่วนที่สามมามาดูส่วนที่สามมันก่อนส่วนที่สามก็คือส่วนที่สร้างปฏิสัมพันธ์หรือ interaction หรือ interactive ตรงนี้ มีความสำคัญมากเพราะว่าห้องเรียนนั้นจะต้องมีชีวิตชีวาเป็นห้องเรียนที่ทุกคนคุยกันเราสามารถใช้ โปรแกรมที่จะทำให้ผู้เรียนและคุณครู หรือผู้สอนเนี่ยสามารถทำงาน ร่วมกันนะครับอาจจะใช้ Google Hangout หรือ Google Google Meet ที่ Meet ที่อนุญาตให้ทุกคนใช้ได้ฟรีซึ่งตอนนี้เชื่อมโยงกับห้องเรียน Google Classroom แล้ว เป็นเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้เราเห็นหน้านักเรียนของเรานะครับซึ่งจะให้ผู้เรียนของเราบรรยายนำเสนออภิปรายทั้งรูปแบบกลุ่มรูปแบบเดี่ยวนะครับและอีกส่วนหนึ่งที่เป็นที่นิยมมากก็คือ ในส่วนของแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Zoom ซึ่งมีบริการนะครับสามารถดาวน์โหลดติดตั้งบนมือถือติดตั้งบน พี ซี ของเราแล้วก็เชื่อมโยงครับให้บริการ มีทั้งฟรีและก็ไม่ฟรีนะครับในส่วนตรงนี้จะทำให้ผู้เรียนของเราได้ทำงานร่วมกันนะครับระหว่าง ผู้เรียนกับผู้เรียนผู้เรียนกับผู้สอน หรือแม้แต่การแชร์แบ่งปันเนื้อหา และส่วนสุดท้ายคือคือส่วนที่เป็นการสร้างการวัดและการประเมินในส่วนตรงนี้เนี่ย ก็ใช้ Google Form นะครับหรือใช้ Class วัน ทู ทรี เข้ามาอย่างที่ได้บอกว่าเครื่องมือสำคัญเนี่ย ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีแต่ว่าแบบวัดหรือข้อสอบหรือเครื่องมือในการวัดของท่าน แต่ต้องใช้การวิเคราะห์ทั้งในส่วนที่เป็น ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในห้องเรียนออนไลน์ การใช้ข้อสอบ โดยเทสความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งครับแต่ว่าควรจะใช้การประเมินสภาพจริงและการประเมินที่หลากหลายเข้ามาช่วย อันนี้คือสี่องค์ประกอบหลักในห้องเรียนออนไลน์ดังนั้น เทคนิคหรือสิ่งที่ต้อง พิจารณาต่อไปคือว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้ในห้องเรียนออนไลน์ที่ว่านะครับ เวลาเราออกแบบเนื้อหาหรือเราสร้างเนื้อหาเราก็ควรจะ ใช้หลักการการออกแบบและการจัดวาง ให้มองเห็นให้ได้ให้เตะให้เตะตาให้ดูน่าสนใจใช้หลักการออกแบบจัดเนื้อหาไม่ยาวไม่ซับซ้อนเนื้อหาในยาวต้องวิเคราะห์เนื้อหา นะครับวิดีโอก็ไม่ควรจะเกิน เจ็ดถึงสิบ นาที สั้นๆนะครับใช้คลิปวิดีโอที่มีเสียงภาพคมชัด ใช้ภาพแทนข้อความให้มากแต่แต่ภาพไม่ได้หมายถึงว่าภาพที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาครับ ทำการออกแบบจัดวางหน้าจอให้ดี ไม่ให้หน้าจอรกเกินไป ต้องมีพื้นที่ว่างพื้นที่พักสายตานะครับเนื้อหาไม่แน่น หลักการที่สองหรือส่วนที่สองที่จะต้องมีนะครับคุณครูที่จะสอนออนไลน์จำเป็นจะต้องสร้างปฏิสัมพันธ์กับผู้เรียนที่เกิดขึ้นนี้ได้ ก็อาจจะใช้หลักการของ gamification หรือเกมนะครับเข้ามาช่วยในการจัดการเรียนการสอนของเราออนไลน์ของเราคือต้องมีความท้าทายมีการให้รางวัลมีการให้คะแนนมีการประเมินมีเลเวลนะครับ มีให้ข้อมูลป้อนกลับ มีความรู้สึกสนุกสนาน องค์ประกอบของเกมท่านสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้แล้วก็นำสิ่งเหล่านั้นหรือแอปพลิเคชันที่ ที่สามารถใช้ในส่วนนี้จะให้ผู้เรียนได้ปฏิสัมพันธ์กับเราเช่น Kahoot อย่างนี้เป็นต้นนะครับคำถามแบบออนไลน์ เคติสเครื่องไม้เครื่องมือทั้งหลายทั้งหลายเหล่านั้นเนี่ยจะทำให้ผู้เรียนเนี่ย เขา มีปฏิสัมพันธ์กับเราแล้วเราก็ยัง ใช้การประเมินระหว่างเรียนอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับ หลากหลายรูปแบบในการสื่อสารทั้งคือเราต้องสื่อสารไม่ว่าจะเป็น ส่ง message หรือแชทหรือพูดคุยกันโดย แบบ ถ่ายทอดสดหรือการซักถามไปทางไลน์ การถามกันแบบประชุมหรือการแบบเผชิญหน้าหรือทำงานร่วมกันอย่างนี้เราต้องแสดงตัวตนการแสดงตัวตนของผู้สอนมีส่วนสำคัญมากการพูดคุยซักถาม อย่าให้ผู้เรียนรู้สึกว่าเรียนอยู่คนเดียวนะครับต้องเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตชีวาสร้างปฏิสัมพันธ์ให้ได้นะครับ ให้รางวัลให้การเสริมแรงโต้ตอบปฏิสัมพันธ์ให้รู้สึกว่า สร้างความท้าทาย challenge กับผู้เรียนอยู่เสมอ ส่วนที่สามเป็นส่วนที่สำคัญอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับว่า เนื้อหาที่ใช้สอนนี้เราจะ ใช้เนื้อหาที่จำเป็นเท่านั้นนะครับแล้วก็ใช้สื่อ ที่มันเกี่ยวข้องกับเนื้อหา อย่าเยอะเกินไปครับเนื้อหาที่ที่เราอยากจะใช้สอนก็ต้องเฉพาะเป็น concept ที่สำคัญ หนึ่งเนื้อหาหนึ่งหน้าจอนะครับ ถ้าทำได้นะครับผู้เรียนก็จะรู้สึกว่า น่าสนใจแล้วก็ไม่เยอะไม่รู้สึกว่าเยอะเกินไปลำดับเนื้อหาอย่างดีนะครับจากง่ายไปยาก concept นะครับจากส่วนที่เป็นรูปธรรมไปหานามธรรม ยึดความสามารถในการเรียนรู้แน่นอนครับต้องพิจารณาถึงความสามารถของผู้เรียนต้องวิเคราะห์ผู้เรียนด้วยสไตล์การเรียนของผู้เรียนเป็นอย่างไร น้ำเสียงในการสอนมีชีวิตชีวาตื่นเต้นเร้าใจนะครับ มีการใช้เทคนิคประโยคสั้นประโยคยาวนะครับใช้ ลูกล่อลูกชนเพื่อจะสร้างความน่าสนใจให้เกิดขึ้นครับ แต่จะให้ดีก็คือมีเรื่องราวมี story ก็ทำให้เขารู้สึกว่าการเรียนหนังสือเนี่ยมัน มี step มีที่ไปที่มามีเรื่องราวน่าสนใจครับก็ต้อง นำเรื่องราวเข้ามาสอนไม่ใช่แค่สอนเนื้อหาอย่างเดียวนะครับ และส่วนสุดท้ายคือการนำทางหรือ navigator หรือ navigation ในส่วนตรงนี้นะครับผู้เรียนจะออกจากเขาวงกตหรือห้องเรียนออนไลน์ของเราได้เนี่ย เราต้องพยายามให้เขาเห็นว่า เราหรือเด็กนักเรียนของเรามีความคืบหน้าในการเรียนเหมือนเราวิ่งบนลู่วิ่งเนี่ยครับถ้าเราเห็นเส้นทางระยะทางเวลาการเผาผลาญแคลอรี่ เราก็จะสนุกกับการวิ่งก็เช่นเดียวกันกับการเรียนนะครับ ก็พยายามให้เขาได้มี โอกาสได้เห็นความคืบหน้าในการเรียน เมนูในการลิงก์เชื่อมโยงต่างๆเนี่ยถ้าใช้ drop down นะครับก็จะทำให้รู้สึกงง คำว่า drop down คือเมนูที่ยื่นลงมาจากบนลงล่างนะครับถ้าใช้แต่น้อยก็จะไม่งง ใช้สีข้อความนำทาง กรณีนี้ก็คือว่าส่วนไหนที่ควรจะเน้นข้อความไหนต้องเน้นต้องใช้ตัวอักษรต้องใช้สีอะไรเพื่อให้เห็นว่า หัวข้อการเรียนในแต่ละระดับนั้นมีความแตกต่างกันผู้เรียนไปถึงระดับไหนแล้ว และการใช้ การ คลิกลิงก์ไปยังส่วนที่เขาต้องการเดินหน้าถอยหลังก็ควรที่จะให้ผู้เรียนสามารถควบคุมบทเรียนได้ด้วยตนเองนะครับ และส่วนสุดท้ายคือต้องมีรูปแบบชัดเจนไม่ซับซ้อนไม่ต้องมีเอฟเฟกต์มากนะครับใช้งานง่ายๆก็ทำให้ผู้เรียนเนี่ย สามารถ เดินหน้าถอยหลังควบคุมบทเรียนเป็นการส่งเสริมให้เขาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เป็นการกำกับตนเองไปอีกทางหนึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็เป็นเทคนิคที่นำมาฝากทุกท่านในส่วนที่ การจะทำให้ห้องเรียนของท่านมีชีวิตชีวานะครับ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ทั้งในระดับ การศึกษาขั้นพื้นฐานและก็อุดมศึกษานะครับอย่างไรก็ตามนะครับก็เรียนเชิญทุกท่านก็แล้วกันนำไปประยุกต์ใช้แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงครับในส่วนของการ สมัครเรียนกับเรานะครับภาควิชาเทคโนโลยีสื่อสารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้าสนใจ จะมาเรียนออกแบบหรือว่าจะมาเรียนในเรื่องการทำการเรียนออนไลน์หรือทำพัฒนานวัตกรรมต่างๆครับสาขาของเราก็มีให้ท่านได้ ศึกษาเรียนต่อนะครับแล้วมาพบกันในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณและก็สวัสดีทุกท่านนะครับ